ท่านหนึ่งเรียกร้องไปยังคุณเศรษฐาว่าย้ำได้ไหมคุณเศรษฐาคุณจะไปแตะไปแก้มาตรา112หรือเปล่าอยากทราบเหมือนกันจะได้เช็คเสียงได้ถูกนะฮะเรื่องนี้ทางด้านของคุณเสรีสุวรรณภานนท์สวครับได้ออกมาพูดเรียกร้องไปยังทางด้านของนายเศรษฐาทวีสิน
ผมว่าชัดเจนถ้าเกิดมี พรรคที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปเนี่ย เรื่อง เพราะว่า จุดยืนของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยชัดเจน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยว่าอยากจะ ให้ออกมาเนี่ย
ไหนเนี่ย
ย้ำจุดยืนให้ชัดหน่อยว่าจะแก้หรือไม่แก้มาตรา 112เพราะเหมือนกับมีคนไปเจอคลิปตอนที่ไปหา
จะ นโยบาย แก้ ยาว
เสียงเหมือนพูด
กระทบกับ
คล้ายๆกับหนุนให้มีการแก้ไขหรือเปล่า
สถาบัน สมาชิกวุฒิสภา
นะล่าสุดทีมข่าวก็เลยสอบถามไปยังคุณเศรษฐานะครับได้รับคำยืนยันบอกว่า
ที่เลือกแล้วไม่สนับสนุนผมว่าชัดเจนครับถ้าเกิดผมว่าชัดเจนถ้าเกิดมี
หากเพื่อไทยเสนอชื่อตนเอง ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งถัดไป
พรรคที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป
จะต้องไม่มีประเด็นเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112อย่างแน่นอน
เรื่อง 112 ต้องไม่มี ใน
ยืนยันว่าเพื่อไทยมีความชัดเจนมาตลอดเรื่องมาตรา 112 ถือเป็นปัญหาและก็อุปสรรคสำคัญนะครับทีนี้
อันนี้ชัดเจน
ก็ย้ำด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อไทยมีสิทธิ์เสนอชื่อแคนดิเดตครั้งต่อไปก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าจะต้องไม่มีการไปพูดถึงเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการแก้ไขมาตรา112นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียงหนุนจากทางด้านของสวและก็สสจากอีกหลายพรรคเหมือนกันอันนี้ก็เป็นความชัดเจนนะฮะในส่วนของคุณเศรษฐาที่ทีมข่าวเราตรวจสอบล่าสุดมานะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ถ้าไปดูในเพจ Facebook นะคะของพรรคเพื่อไทยนะคะเราก็จะเห็นความคึกคักนะคะเพราะว่าทีมงานออนไลน์ตอนนี้ปล่อยแคมเปญผ่าน Facebook อย่างต่อเนื่องเลยค่ะเรียกว่าเป็นการตอกย้ำผลงานในอดีตและแนวทางแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะคะเรียกว่าสร้างความคึกคักก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีจะมาถึงนะคะรวมถึงคุณทักษิณชินวัตรจะใกล้ก็ถ้านับถอยหลังไปก็ใกล้วันที่10เต็มทีแล้วด้วย
ครับ
ก็มีการตั้งคำถามในเพจนะคะบอกว่าใครคือนายกไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยในดวงใจใครคือ นายกในดวงใจนะคะให้แฟนคลับเนี่ยเข้าไปร่วมแสดงความเห็นเหมือนกับเป็นการสร้างบรรยากาศก่อนถึงวันลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี4สิงหาคมแล้วก็วันที่คุณทักษิณจะกลับไทย10สิงหาคมนะคะปรากฏว่าเนี่ยค่ะจากเพจเนี่ยจากโพสต์เนี้ยคนก็เข้าไปแสดงความเห็นเกือบ900ข้อความก็เป็นไปตามคาดนะคะคือส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่านายกในดวงใจคือคุณทักษิณและจำนวนไม่น้อยก็มีชื่อของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยมีคุณสมัครสุนทรเวชด้วยแล้วก็คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ด้วยมีข้อความให้กำลังใจเพื่อไทยเช่นไปแนวทางไหนก็ยอมรับได้ขออย่างเดียวคือทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น มีบางข้อความเหมือนกันนะคะคุณก๊อฟ
ครับ
เป็นข้อความสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ไปอยู่ในโพสต์ของเพื่อไทยด้วยเหมือนกัน
นี่ไงนี่นายกพิธา
นะคะบอกว่า นายกในดวงใจคือผู้มีใจฝักใฝ่ประชาธิปไตยโดยไม่เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง
ครับ
ไปอยู่กับเขาเหมือนกันนะคะแล้วก็มีบางคอมเมนต์ก็เตือนพรรคเพื่อไทยว่าข้ามขั้วระวังหน่อยนะ บางข้อความก็ส่งหัวใจสีส้มนะคะสื่อถึงพรรคก้าวไกล
ดอมส้ม
ดอมส้มก็ไปตอบด้วยนะคะ
ครับ
Facebook ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังโพสต์คลิปสั้น3ตัวสื่อถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะคะคลิปแรกเนี่ยก็จะเป็นข้อความภาษาอังกฤษอย่างที่เราเห็นในนี้ค่ะซึ่งก็จะมีภาษาไทยด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจเพื่อไทยทุกคน นะคะส่วนคลิปที่2เป็นข้อความภาษาไทยนะคะ3ข้อความนะคะจบปริญญาตรีต้องได้เงินเดือนอย่างน้อย 25,000 อยากมีเงินเก็บ และอีกข้อความหนึ่งก็คือเงินเดือนต้องไม่ใช่เงินทอน
อ่า
เนี่ยค่ะก็จะเป็น คลิปนะคะสั้นๆ3ตัวที่ทางเพื่อไทยเนี่ยเขาโพสต์นะคะในเพจ Facebook ของเขาแล้วก็คลิปที่3เนี่ยก็เป็นข้อความภาษาอังกฤษนะคะ
อืม
Let's make democracy work again นะคะแล้วก็มีภาษาไทยประชาธิปไตยต้องรับใช้ประชาชนนะคะนี่ก็เป็นความคึกคักในเพจ
ครับ
Facebook ของเพื่อไทยในวันนี้นะคะโพสต์ถี่เลยนะคะ
ใช่ครับ อืม